เมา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 เอ้
มานี่แล้วมานี่แล้ว
เราเราไปกินร้านเหล้าแถวหนองจอกมา
ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
เมามา เราไป
ฝากเพื่อนพี่ด้วย
เออเราไป
ไปแล้วไปแล้วฟอย
เราไปแปดริ้วมา
ฟอยกลับเลยนะ
ปึ๊บ
เฮ้ย
พี่พี่พี่
เฮ้ยห้องลับว่ะ
ทำเป็นห้องอะไรห้องทำงานหรือห้องห้อง
ห้องสายลับ
stream เหรอหรืออะไรลูก
คือหนูชอบเล่นเกมเอาง่าย
อ่าห้องเล่นเกมหนูเหรอ
อ๋อ ก็เนี่ย stream เกมใช่ไหม
เออหนูชอบเล่นเกม
คือถ้าไม่บอกอ่ะไม่ไม่รู้เลยว่าเป็นห้องตอนแรกเรานึกว่า built-in
จริงๆห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องแบบปกติโล่งๆแล้วก็มีประตูปกติเลย
อืม
เป็นประตูปกติ
ใช่ทีนี้หนูก็เลยแบบว่าให้เขายื่นออกไปแบบว่าจะได้มีพื้นที่เก็บเก็บของตรงห้องตรงตรงนี้ด้วย
อ่า ทำ built-in อีก
อืมอืมอืม
กำแพงใช่ built-in อีกฝั่งหนึ่งแทน
ฝั่งหนึ่ง อืม
อืม
แล้วก็เป็นประตูเข้ามา
เฮ้ยเจ๋งนะห้องนี้ผมว่าไอเดียเท่นะคือบ้านเรานี่สไตล์ไหนมินิมอลไหมหรือว่าเป็นแนวแบบคาเฟ่
อืมไอเดีย
พี่ว่าแนวอะไรหนูก็ไม่รู้แนว
สแกนดิเนเวียนหน่อยๆแต่ว่าก็ modern
เออนิดๆใช่ใช่หนู
แต่มันก็ดู
แต่มันก็
ชอบ
cozy มันก็ดู
modern เออ
ใช่
สบายๆเนาะ
มันดูแบบมันดูแบบ
เออ
มันก็ถ่ายรูปได้
เหมือนบ้านฝรั่งเอางี้เหมือนบ้านเมืองนอกอเมริกาอะไรเงี้ย
อ่าถ่ายรูปได้เออหนูชอบ หนูเป็นคนชอบบ้านมาก
กินโฟกกินโฟกหน่อยอ่า
เออเออ
ใช่หนูจะแบบว่าคอยดูบ้านของฝรั่งบ้านของ
อ่า
นะ
คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยใน
ใช่
เนี่ยเขาศึกษา
Pinterest ในอะไร